ผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายประจบ ศรีวงศ์ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไป นางสาวชัชดา ศรีชูเปี่ยม พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ กลุ่มโรคไม่ติดต่อ นางสุวรินทร์ อินทิแสน เจ้าพนักงานสาธารณสุขอาวุโส นิคมบ้านหัน จังหวัดมหาสารคาม นายสุริยา กัญญารัตน์ นายช่างเครื่องกลชำนาญงาน กลุ่มบริหารทั่วไป ภาพการทำงานอย่างมีความสุขของบุคคลที่ทำงานด้วยรอยยิ้มและความตั้งใจ ไม่ว่างานนั้นจะหนักหรือจะเบา บุคคลเหล่านี้ต่างก็ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แต่กลับใช้ความอดทน ความขยัน และความรู้ความสามารถ ทำงานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จลุร่วง ซึ่งการเสียสละทั้งแรงกายและแรงใจ ให้กับการทำงานในระบบราชการไทย จนครบเกษียณอายุราชการ นับเป็นเกียรติประวัติของแต่ละบุคคล ที่ได้มีโอกาสรับใช้ราชการของแผ่นดิน และข้าราชการในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประสบการณ์คุณงามความดีของท่านทั้งสี่ที่สร้างสมไว้ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่คนรุ่นหลังจะได้เรียนรู้ สามารถปฏิบัติตนให้เจริญรอยตามในแบบอย่างที่ดีในด้านการทำงานและความศรัทธาในอาชีพอย่างแท้จริงสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ เจ็ด จังหวัดขอนแก่น ขอแสดงมุทิตาจิต แก่ผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณงามความดีที่ท่านได้สร้างไว้ จะอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไป
สวัสดีครับ ผมประจบศรีวงศ์นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการพิเศษ ทำหน้าที่หัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไป
ชัชดาศรีชูเปี่ยมนะคะ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพค่ะ
สุริยากัญญารัตน์ตำแหน่งนายช่างเครื่องกลชำนาญงาน
รับราชการมา สามสิบเก้า ปีครับ
ก็ สามสิบห้า ปีนะคะ สามสิบห้า ปีกว่านิดหน่อยค่ะ
รวมปีนี้ก็ยี่สิบสี่ปี
เริ่มบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการหนึ่ง ที่ศูนย์มาลาเรียเขต สาม จังหวัดขอนแก่น จากนั้นมาจนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการนะครับ ก็ทั้งหมดก็ สามสิบเก้า ปี
บรรจุครั้งแรกก็ที่ศูนย์วัณโรคนะคะ ศูนย์วัณโรคเขตหกขอนแก่นค่ะ ก็อยู่ที่ศูนย์วัณโรคก็ประมาณ ห้า ปีนะคะ ก็ได้รับการเชิญชวนจากผอ.ปิยะนะคะ หรือพี่ปิยะ ผอ.ศูนย์โรคเรื้อนค่ะ ชวนให้มาทำงานโรคเรื้อน ซึ่งตอนนั้นก็มีความตื่นเต้นเนาะ เนื่องจากจะเป็นยุคของการกำจัดโรคเรื้อนค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นสครก็รวมกันเป็นสำนักงานควบคุมโรคเขตหกขอนแก่นค่ะ อันนั้นเราก็เริ่มเป็นสครแล้วค่ะ
เริ่มบรรจุวันที่สองกันยาสามเก้าที่กองมาลาเรียกรมควบคุมโรคนี่แหละนนท์แหละไอจังหวัดนนท์ย้ายมาที่สครนี้ปีสี่หกจนถึงปัจจุบันนี่แหละ
หนึ่งมีความภูมิใจดีใจที่มาถึงเส้นชัยแห่งการรับราชการนะครับ ก็คือต้องเกษียณอายุราชการ ถึงแม้ว่าการทำงานที่ผ่านมามันจะมีปัญหาอุปสรรคมากมาย ก็ก็ถือว่าเป็นคนที่มีบุญนะครับ ที่ทำให้การทำงานราบรื่นมาจนถึงเกษียณอายุราชการครับ
โล่งใจนะคะ โล่งใจก็คือเราได้ทำหน้าที่มาจนถึงสำเร็จแล้วนะ ตามที่เป้าหมายที่ตั้งไว้ก็คือทำจน เกษียณราชการคือครบอายุ หกสิบ แล้วก็การที่เรา สามารถ ทำงานจนถึงเกษียณนะคะ มันก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่ง ก็เรียกได้ว่ามันก็ต้องผ่านความอดทนนะคะ เพราะว่าในระยะเวลาของเส้นทางที่เดินผ่านมาก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ทั้งมีทั้งเอ่อเรื่องสนุกสนาน มีทั้งเรื่องที่ต้องเปลี่ยนที่ทำงานอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ พอใจบ้างไม่พอใจบ้าง อันนี้เราก็ต้อง ต้องเอ่ออดทนแล้วก็ทำความเข้าใจ แล้วก็เรียกได้ว่า ต้องผ่านเวลาเหล่านั้นมาให้เรา จน จนประสบความสำเร็จในวันนี้อะค่ะ
เพื่อนก็เป็นพี่เป็นน้องดี คงไม่มีอะไรห่วงแล้วว่างมันลุล่วงแล้ว <laughs>
ก็ฝากน้องๆว่าให้อยู่ในระเบียบวินัยให้มีความซื่อสัตย์รู้รักสามัคคีแล้วก็พัฒนาตนเอง
การทำงานในในของวงการของข้าราชการนะจะให้ดีเราก็ต้องทำเป็นทีมเวิร์กช่วยเหลือซึ่งกันและกันในหน้าที่การงานและชีวิต ส่วนตัวก็ก็ดีครับ
ก็จะขอสรุปให้น้องๆฟังว่าสิ่งหนึ่งสำคัญที่มันผ่านมาเนี่ย รู้สึกว่าความทรงจำที่ดีนะคะหมายถึงว่าความรู้สึกความสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานนะคะ จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึก อิ่มใจคิดถึงเมื่อไหร่เราก็มีความสุขนะคะส่วนเรื่องที่จะฝากไว้อีกสิ่งหนึ่งก็คือในยุคสมัยนี้เนาะเป็นยุคสมัยที่มีเทคโนโลยีมากมายเรียกได้ว่าประสบการณ์ของป้าเลียมหรือพี่เลียมที่ผ่านมาเนี่ยแทบจะใช้ไม่ได้เลยนะคะในยุคสมัยหน้าเพราะฉะนั้นก็ฝากน้องๆช่วยพัฒนาตัวเองติดตามสถานการณ์แล้วก็บริหารความเปลี่ยนแปลงให้เป็นนะคะเพราะว่ายุคสมัยหน้าเป็นยุคที่เราต้องเร็วจริงๆค่ะต้องทันเทคโนโลยีนะคะ